บอกให้ฉันวันละครั้ง
ครับ
วันละครั้งสองครั้งต่อไปผมก็ดีขึ้นเขาบอกว่าเมื่อดีขึ้นแล้วเนี่ยก็2 วันก็ฉันทีหนึ่งก็ได้ก็กินมาจนกระทั่งวันเนี้ยปี 55เนี่ย
ครับ เอ๊ะตัวเลขสมัยที่ไขมันเกาะตับสูงๆนะครับตอนที่ท่านรู้สึกเนี่ยไม่ทราบอาการตอนที่เป็นไขมันเกาะตับเนี่ยมันเป็นอาการยังไงครับ
จริงๆแล้วมันแสบร้อนท้อง
ร้อนท้อง
แสบร้อนท้องแล้วก็
ครับ
มันจะแสบร้อนหลังแสบร้อนท้องแล้วก็
ครับ
มันจะไม่ค่อยมีแรง
ไม่ค่อยมีแรงอ่อนเพลียง่าย
ใช่
ตื่นมาก็อ่อนเพลียแล้วนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่มันจะเป็นเกี่ยวกับอาการของตับตับมันทำงานผิดปกติ
ครับอืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานเยอะหรืออะไรเพราะว่าเราไปกินยาสมุนไพรอื่นด้วยมันก็เลยทำให้ตับไม่ดี
ครับอ๋อใช่ครับเพราะว่าถ้ามีอะไรที่เป็นสมุนไพรเยอะๆหรือเคมีเยอะๆเนี่ยบางทีตับทำงานหนัก
มัน
นะครับ
ใช่
ครับ
ก็คือก็เลยก็มากินตัวนี้พอกินตัวนี้ปุ๊บมันก็
ครับ
ลดลงลดลงลดลง
ครับ แต่ประกอบว่า หลวงพ่อเองก็ทำงานหนักเพื่อญาติโยมเยอะนะครับผมเห็นได้
มันไม่ค่อยได้พักผ่อน
นั่นสิครับพักผ่อนน้อยด้วย
ไม่ค่อยได้พักผ่อน
นะครับเขามีตัวเลขไหมครับว่าคนปกติเนี่ยเวลาไปตรวจแล้วตัวเลขไขมันเนี่ยต้องไขมันเกาะตับต้องเท่าไหร่ครับ
ไขมันเนี่ยถ้าเกิดตามหลักที่ไปตรวจบอกว่ามันอยู่ในค่าของมันประมาณ40หรือ41เนี่ยแต่ของฉันมันเลยเยอะ
อ๋อคือปกติเนี่ยประมาณ 40 41ใช่ไหมครับ
เลยไปประมาณ ของฉันเลยเคยไปเป็น300ยังมีเลย
300เลยครับ
300
โอ้ตอนช่วงนั้นคงต้องอ่อนเพลียหรือรู้สึก เหน็ดเหนื่อยหรือว่าร้อนหรือมากๆไตรกลีเซอไรด์ขึ้นด้วยนะครับ
แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ก็ขึ้น
อ๋อคือ คอเลสเตอรอลเนี่ยประมาณ300ละไตรกลีเซอไรด์ก็เกินปกติเหมือนกัน
คือถ้ามันไอ้พวกเนี้ยพวกตับมันค่าตับมันขึ้นนะ
ครับ
มันก็จะขึ้นตามหมด พอมันขึ้นตามแม้แต่เกาก็จะขึ้นตาม
อืม เกาด้วยเหรอครับ
เกาก็จะขึ้นตามเลย
แล้วเหรอครับแล้วเวลาเกาขึ้นตามแล้วหลวงพ่อมีอาการอะไรไหมครับ
ปวดข้อขา
ข้อขาครับ ครับพอหลังจากที่ได้กินแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
มันสู้ได้อะโอ้แต่ว่ามันสู้แบบคือมันเดินทางมันเคยทำงานได้มันสู้ได้เพราะบางทีจะไปเมืองนอกก็คือบางทีไปมา10
มัน สู้ได้ ครับ
วันเนี่ยก็เอาไป ติดตัวประมาณ5 ซอง
อ๋อพระอาจารย์มี กิจนิมนต์ไทยไปไอเมืองนอกด้วยครับ
แล้วเวลาจะไปทัศนศึกษาไปอินเดียไปไหนเนี่ยผมก็จะเอาเนี่ยถ้าเกิดมียาเนี่ยก็
ครับ
จะเอาติดตัวไปด้วยถ้าเกิดว่าเราไปไหนเนี่ยเราจะเตรียมพร้อมที่เป็นเรื่องยาเนี่ย
อืม
เราก็จะเอาเนี่ยติดตัวไปด้วย
ครับ
เพราะว่ามันเหมือนถ้าเราคิดว่าสุขภาพเรามันล้าเราจะเอาเนี่ยกิน
อืม
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรากินแล้วมันดีเลยไงเพราะว่าถ้าเกิดเรากินแล้วมันอาจจะทำให้เราคิดว่าเรามันดีขึ้นก็เลยต้องเอาไป
ครับ
เพราะว่ามันเคยกินแล้วมันดีไง
ครับ
พอไปตรวจแล้วมันลด
อืม
พอตรวจแล้วมันลดปุ๊บ หมอไอ้ข่าวไอ้นี่มันลดไปได้ไงเนี่ย
ครับแล้วคุณหมอให้ยามาด้วยไหมครับ
หมอเขาจะให้ลดน้ำหนักอย่างเดียว
อ๋อให้ลดน้ำหนัก
ก็ให้ลดไขมันเพราะว่าไขมันเป็นโอกาตะแต่เขาไม่รู้ว่าเรากินยาตัวนี้ด้วย
ครับ ก็จึงว่าให้ อ๋อครับ
มันจะมีอีกหลายคนที่เป็นนะที่ว่าเกี่ยวเรื่องตับเนี่ย
ครับ
ถ้ากินตรงนี้มันดีแต่บางคนก็กินเห็ดหลินจือแต่ว่าเราไม่ได้กินแต่กินตรงนี้ไง
อืม ครับ
กินตรงนี้ได้ก็กินมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
กินมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังกินอยู่
ครับอืม
ถ้าคิดว่าเราไม่ได้ทำงานก็คือไม่ได้ทำงานหนักเหมือนคนอื่นไม่ได้นอนดึกอะไรต่างๆก็คือไม่กินก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเวลาทำงานหนักต้องกินมัน
ศบาลตำบลตะโมดค่ะและนี่คุณแม่ค่ะ
ที่ค่ะชื่อรัตดาจรันทิศค่ะ เป็นแม่กาค่ะ
ค่ะก็เริ่มจากตัวเองนะคะเป็นไขมันในเลือดสูงอะค่ะสูงเกือบ300อะค่ะ แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ตั้งท้องได้2 เดือนก็เลยต้องหยุดการรักษาไขมันนะคะเพราะว่าไปกินยาลดไขมันเล็กก็ไม่ได้นะคะแล้วก็คุมอาหารก็ไม่ได้ ก็เป็นอยู่ ช่วงนั้นเนี่ยหยุดการรักษาตั้งแต่ว่าลูก โกรธแล้วหลังจาก6 เดือน ก็เลยไปรับการรักษานะคะพอรักษาเนี่ยหมอบอกว่าไขมันที่อยู่ในเลือดเนี่ย สูงมานานเกือบ2 ปีนะคะก็จะทำให้ไขมันเนี่ยไปเกาะตับที่นี่ไปเกาะตับเนี่ยมันจะทำให้ตับแข็งแล้วก็จะกลายเป็นมะเร็งได้นะคะ ก็ช่วงนั้นเนี่ยกินยารักษาอยู่ปีนึงก็ไขมันก็มีแต่คงที่หรือไม่ก็เพิ่มขึ้นแต่ช่วงไหนที่ออกกำลังกายมากินผักผลไม้มากๆก็ไขมันคงที่นะคะแล้วก็มีจุดดำๆติดตับอะค่ะ มีหมากมีอยู่นิดเดียวที่ไม่ดำนะคะในตับเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ ต้องทำตัวตบันนี้ตลอดคือกินมันอะไรไม่ได้ต้องควบคุมอาหารตลอดเวลาแต่บังเอิญโชคดีแต่พบกับคุณพิมพาพัฒน์นะคะท่านเอาอูมิไปให้อะค่ะซองสีเขียวอ่อนนะคะ พอกินตัวนี้ได้แค่20 วันนะคะหมอนัดอีกรอบนึง ประทับใจมากไขมันลดลงนะคะแล้วก็ไปเศร้าเนี่ยหมอเนี่ย คิดว่าไขมันในตับที่เกาะเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะหน้าท้องเราหน้าก็เลยต้องไปเศร้าไม่อีกครั้งเพื่อว่าให้ ไอ้แน่ใจว่าไขมันไม่มีจริงๆนะคะในตับไปทราบอีกครั้งก็เหลือเป็นจุดนิดเดียวแล้วค่ะขนาดกินแค่20 วันนะคะก็ประทับใจตัวเองประทับใจมากเสร็จแล้วช่วงนั้นก็มาทราบข่าวพอดีว่าที่บ้านเนี่ยเป็นโรคตับหมดเลยนะคะ ทราบข่าวว่าหมอบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นมะเร็งที่ตับนะคะเป็น3 จุด เป็น10 เซน7 เซนแล้ว6.5 เซนคุณหมอบอกว่าก็รักษายากปกติตับเนี่ยมันจะลามเร็วมากนะคะพอตัวเองเนี่ย โลจักตัวอูมิตัวนี้แล้วเชื่อมั่นแล้วก็เลยพอทราบว่าแม่เป็นเนี่ยก็เลยรีบซื้อให้แม่กินเลยค่ะ พอช่วงนั้นพอทราบปุ๊บอีก15 วันหมอจะนัดให้แม่เนี่ยไปทำคีโมค่ะก็เลย ไปซื้อมา4 ตัวนะคะก็มีตัวอูมิซองสีเขียวอ่อนแล้วก็กรีนสีเขียวเข้มแล้วก็มินสีแดงอะค่ะแล้วก็เอ็กโซสีม่วงให้แม่บุกกินเลยค่ะวันละ4 ซองนะคะแล้วก็ช่วงนั้นจะกินเช้าเย็นเช้าเย็นเลยเพราะว่ารู้ว่าคนที่ต้องทำคีโมเนี่ยยิงครั้งแรกด้วยไม่รู้ว่าแม่จะแพ้ไหมนะคะเขาบอกว่าคนทำคีโมเนี่ยผมจะร่วงผิวจะคล้ำแล้วก็จะอาเจียนออกเลือดคือเคยเห็นคนไข้คนอื่นด้วยนะคะแล้วเคยมีความเกิดความกลัวค่ะ ถึงคุณแม่ก็จะกลัวเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยฉีดคีโมมาก่อนนะคะ พอไปทำก็ประทับใจมากนะคะทำเสร็จ พอแม่ท่านมา15 วันเลยนะคะคนไปท่าน แม่เนี่ย ไม่เพลีย แล้วก็ไม่อาเจียนไม่พุ่มหลวงอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เดี๋ยวฟังเสียงจากคุณแม่ก็ได้ยืนยันนะคะ
ค่ะเนี่ยพอกิน เจลเนี่ยค่ะดีดีมากเลยค่ะเพราะว่า ผมก็ไม่ร่วงอาเจียนก็ไม่อาเจียนแต่เคยเห็นมาแล้วลูกก็นอนติดซาดเลยนี่อาเจียนเป็นเลือดเลยแต่ว่าเคยเห็นคนที่ข้างบ้านน่ะนะแต่ว่านี่พอได้กินไอ้ตัวนี้ไปชีโบนเหล็กก็ไม่มีอาการพอวันที่สองแล้วกันนี่อันนี้เกือบแก่วันที่สามแต่ว่ามีเลยนะแต่ว่าหมอบอกว่ายังจุดเดียวอาจจะหมดที่นี่แต่ว่าก็ยังไม่แน่ที่ว่าหมดไม้แต่ว่าต้องหวังผลวันที่14 ธันวาค่ะ เนี่ยอย่างรอตัวนี้อยู่แต่ว่าดีมากเลยเหรอ
ค่ะ คือจาก 3 จุด ค่ะคือจาก3 จุดตีคุณหมอบอกตอนแรกนะคะ3 จุดเนี่ย ก็เลือดจุดเดียวเลือดจุดเดียวก็คือหมอบอกว่าดีมากเลยมีแค่จุดเดียวอาจจะไม่ต้องทำคีโมครั้งที่3ก็เนี่ยครั้งที่2ทำไปแล้วแล้วก็ฟังผลวันที่14 แต่คิดว่า
กล้องแต่หม้อ ไอ้ไว้
ดีมากค่ะเพราะว่าตัวเนี้ย คือแม่เนี่ยทำครั้งที่2เนี่ย ดีขึ้นว่าครั้งแรกที่ทำนะคะเพราะว่าพอทำก็ลุกจากเตียงได้เดินได้ไม่เวียนหัวแม่ไรเลยค่ะก็คือว่าชีวิตเราก็คงจะเจอของดีแต่ก็ทำให้คุณแม่ให้ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่า
สำหรับผมคุณหมอให้ทำใจไว้เพราะเป็นทั้งโรคไตถ้ามาเกี่ยวข้องด้วยฉะนั้นร่างกายทรุดลงมากไม่มีแรงทานอาหารไม่ได้กลุ้มใจมากๆครับ ต่อมาได้ศึกษาเรื่องไตเบาหวานจากหลายๆราย จนกระทั่งมารู้จักกับยูมิและ SRT ผมเริ่มทานยูมิและ SRT ประมาณวันที่ 19 พฤศจิกายน 62 ทานยูมิเพิ่มขึ้นจาก 3 เป็น 4 ซอง ผล ที่ได้รับดีมากๆครับ นี่ก็คือหลักฐาน ถอดและรักษาของโรคที่ผมเป็นอยู่ ผมขอขอบคุณบริษัทอาเจลยูมิ NSRT และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนขอขอบคุณในที่นี้ด้วยครับ
ครับฟูคอยแดนนะครับมันคือสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลเรียกว่าสาหร่ายสีน้ำตาล
ครับ
ซึ่งต้นกำเนิดเนี่ยอยู่แถบประเทศญี่ปุ่น
อืม
นะครับ นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์จะพบว่าคนญี่ปุ่นอายุยืนก็เลยสอบหาว่าเหตุผลหนึ่งของเขาเนี่ยคือการกินสาหร่ายเป็นประจำทุกๆวัน
ครับ
นะครับก็มีการวิจัยเยอะแยะมากมายที่พบว่าสาหร่ายทะเลตัวนี้หรือฟูคอยแดนสารสกัดตัวนี้นะครับ
ครับ
ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของโรคและก็ความปกติทางในร่างกายเราเนี่ยหลายส่วนมากทีเดียวครับ
เอ๊ะตกลงฟูคอยแดนเป็นสารสกัดมาแล้วหรือว่าเป็นมันคือสาหร่ายครับหมอ
สารสกัดจากสาหร่ายครับ
อ๋อคือมันเข้มข้นไปแล้วใช่ไหมครับ
มันไม่ได้เอาสาหร่ายมาบดแล้วใส่ให้เรากินนะฮะมันคือสารสกัดตัวหนึ่งจากสาหร่ายครับ
อ่าครับครับ อ๋อคือสกัดมาแล้วงั้นแสดงว่าก็จะเข้มข้น
ครับใช่
ใช่ไหมครับ แล้วมันช่วยโรคอะไรได้บ้างครับคุณหมอ
มันเป็นเกี่ยวกับกลุ่มอาการต่างๆที่มีความปกติเรื่องของความเสื่อม
ความเสื่อมเหรอครับ
นะความเสื่อมนะอาการที่เกี่ยวข้องกับการขาดเลือด
ครับ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการอักเสบเรื้อรัง
อืม
การติดเชื้อ
ครับ
นะครับซึ่งต้องการภูมิต้านทาน
ครับ
นะครับซึ่ง พวกนี้นอกจากนั้นยังช่วยเรื่องของเซลล์ที่กำลังจะกลายตัวเป็นมะเร็ง
แหมฟัง
ครับ
ผมขออภัยพอดีผมเป็นชาวบ้านฟังแล้วงงครับตกลงมันจะมีส่วนช่วยในโรคอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
ครับ ถ้าถามถึงโรคอะไรเนี่ยต้องดูว่าโรคที่เช่นเกี่ยวข้องความเสื่อม
ความเสื่อมมีอะไรบ้างครับหมอครับ
ก็พอเราอายุมากขึ้นความเสื่อมก็มากขึ้น
ครับ อืม
เช่นผิวพรรณเสื่อมแล้วก็แก่ลงสมองเสื่อมก็เป็นอัลไซเมอร์
ครับ อืม
หัวใจเราเสื่อมทำงานไม่ดีแล้วก็อาจจะเป็นโรคหัวใจไตเสื่อมก็เป็นไตทำงานหนักขึ้นเป็นโรคไต
ครับ อืม
นะครับตับอ่อนเสื่อมก็เป็นโรคเกี่ยวกับเบาหวาน
อ๋อครับ
นะครับ ตับเสื่อมก็ทำให้หลับขับสารพิษไม่ได้
ครับ
งั้นตัวนี้เนี่ยมันช่วยในเรื่องของสร้างสเต็มเซลล์ไปซ่อมตรงนั้น
อ๋อ ครับ
ก็เลยเกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อม
อ๋อครับเอ๊ะแล้วมันมีงานวิจัยเกี่ยวข้องกับเรื่องอย่างนี้บ้างไหมครับ
ครับ พูดถึงงานวิจัยของฟูคอยแดนเนี่ยนะฮะผมติดตามงานวิจัยมา
ครับ
ตั้งแต่ประมาณปี 07นะ 2007 จนถึงปี
อืม
2013 เนี่ยนะครับ
ครับ
มีงานวิจัยใหม่ๆเลยนะฮะภายใน
ครับ
6 ปีเนี่ยประมาณ 300 งานวิจัย
300เลยครับโอ้โห
ถ้ารวมของเก่าตั้งแต่ก่อนที่ผมเริ่มจะศึกษาเรื่องนี้เนี่ยรวมแล้วตอนนี้ประมาณ1,000 งานวิจัยนะครับแล้วก็เป็นงานวิจัยที่เขาจะบอกเลยเป็นงานวิจัยฟูคอยแดนเกี่ยวข้องกับมะเร็งเกี่ยวข้องกับเบาหวานเกี่ยวข้องกับblood
ครับ
pressure ก็คือน้ำตาลโทษไขความดันเลือดสูง
อ๋อครับอย่างที่คุณหมอกำลังให้ผมดูนี่ใช่ไหมครับ
ครับ ในถ้าเกิดสนใจจะเข้าไปดูเองเนี่ยก็เข้าใน w w w pubmed pub pub med med
ครับ อ่านี่ครับผมเปิดดูแล้วคุณหมอครับขอบคุณมากครับ
ครับ แล้วก็พิมพ์ search
ครับ
ก็พิมพ์ว่าฟูคอยแดนก็สะกด FUCOIDAN ฟูคอยแดน
ครับ อ๋อมีอยู่เป็นพันเลยคุณหมอครับเอ๊ะแล้วแต่ปรากฏว่าในนี้เขาเห็นว่ามีฟูคอยแดนกับ cancer กับ diabetes นี่คืออะไรครับ
Cancer คือมะเร็ง diabetes คือเบาหวาน
ครับ
นะครับแล้วก็ arthritis คือข้ออักเสบนะครับ
หมายถึงว่ามันมีงานวิจัยเรื่องของที่ว่าฟูคอยแดนมันช่วยมะเร็งได้ยังไงใช่ไหมครับหรือเบาหวานได้อย่างไร
ครับ ครับ
โอ้นี่เหมือนกับว่ามันจะมีงานวิจัยและมีส่วนช่วยในโรคต่างๆเยอะมากเลยนะครับเนี่ยเหตุผลอะไรครับที่ทำให้ฟูคอยแดนนะครับมัน
ใช่
อะไรนะฮะมีส่วนช่วยในโรคต่างๆได้ขนาดนี้
คือตัวโมเลกุลของมันเนี่ยเป็นโมเลกุลอาจจะเรียกว่าเป็นของขวัญจากธรรมชาตินะครับเราเรียกเป็นโพลีแซคคาไรด์ก็คือโมเลกุลของน้ำตาลเชิงซ้อนแล้วก็มันมีพิเศษตรงขาของมันเนี่ยนะฮะจะมีตัว
อืม
S ก็คือภาษาเคมี S เนี่ยภาษาบ้านเราเรียกกำมะถัน
ครับ
นะครับ ทางสูตรเคมีเราเรียกว่าเป็นซัลเฟตนะซัลเฟต
อืม
N ก็คือส่วนปลาย
ครับ
นะครับส่วนปลายเนี่ยมีโมเลกุลกำมะถันต่างพวกนี้ไอ้โมเลกุลกำมะถันต่างๆนี้มันไปเกาะกับผนังเซลล์ที่มันเข้าไปออกฤทธิ์
อืม
นะครับก็เกิดกระบวนการทางเคมีโอ้โหซับซ้อนมากมาย
ครับ
นะครับเช่นเกิดกระบวนการ sulfonation คือซัลเฟตไปเกาะกับโมเลกุลภายในนะครับเรียกว่าซัลเฟตไปเกาะกันก็เกิดปฏิกิริยาอีกเยอะแยะเลยนะครับเขาก็พบว่ามันเกิดปฏิกิริยาต่างๆเช่นเพิ่มการไหลเวียนเลือดมากขึ้น
อืม ครับ อ๋อครับมันเลยเรื่องมากขึ้น
นะครับ ไปเกาะกับเซลล์ที่จะเป็นมะเร็งก็ทำให้ เซลล์นั้นเนี่ยนะครับถูกจับกินหรือเซลล์มะเร็งนั้นฆ่าตัวตาย
อ๋อคือยับยั้งเซลล์มะเร็งด้วยอ๋อครับอืม
ใช่ แล้วก็ อาจจะไปกระตุ้นสเต็มเซลล์ที่ออกจากไขกระดูกของคนทุกคนมีอยู่แล้วแหละแต่ออกเพิ่มขึ้น
ครับ อ๋อจำได้สิคุณหมอเคยบอกไว้ครั้งที่แล้วคือไอ้ตัวสเต็มเซลล์เนี่ยมันจะวิ่งไปตามที่เป็นเซลล์ต่างๆของร่างกายแล้วซ่อมแซมใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ มันก็ไปซ่อม ไปซ่อมครับ
ก็ฟื้นฟูได้เลย
ใช่
ครับ
มีฤทธิ์ในการไปกระตุ้นนะเรียกว่าไซโตไคน์ซึ่งเป็นสารอักเสบ
ครับ ครับ
นะครับสารอักเสบไปฤทธิ์ไปกระตุ้นไปยับยั้งโทษไปยับยั้งสารอักเสบพวกนี้
อ๋อหมายถึงว่าช่วยลดอาการอักเสบ
ลดอาการอักเสบงั้นเมื่อกี้ที่เราเห็นแวบๆเนี่ยนะมี arthritis คือข้ออักเสบเนี่ย
ทั่วร่างกายเลย ครับ ครับ
และจริงๆอาการอักเสบตามผิวหนังนะหรือการอักเสบตามหลอดเลือดก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย
อืม
แล้วก็สุดท้ายฤทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นภูมิต้านทานเม็ดเลือดขาวขึ้นมา
ครับ
ครับก็ทำให้คนที่แบบกำลังเจ็บคอหรือเป็นหวัดคัดจมูกและมีการติดเชื้อเนี่ยนะฮะเม็ดเลือดขาวก็ออกมา ทำปฏิกิริยากับ <coughs> เซลล์เชื้อโรคพวกนั้น
อืมครับ
ดีกว่ากินยาฆ่าเชื้อครับ
ครับรายการของเราก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์นะฮะ ผู้ป่วยมากมายเลยนะครับแล้วก็
ครับ
เหมือนกับว่าหลายๆโรคนะครับมันก็มีส่วนช่วยได้นะครับ
ใช่
อ๋อก็เรียกว่าอันนี้ถือว่าเป็นสารที่ประโยชน์มากๆเลยครับต่อ
ครับ
มนุษยชาติทีเดียวว่างั้นเถอะ
ใช่และราคาถูกครับ
นะครับ ถูกนะครับ
ถูกกว่ามะเร็งฮะ <laughs>
<laughs>
ราคาถูกกว่ามะเร็งเยอะเลยฮะ
จริงเลยครับครับคุณหมอครับแล้วฟูแดนถ้ามันดีขนาดนี้ครับผมเคยเห็นมา
ครับ ครับ
หลายรูปแบบนะครับก็จะเห็นมีแบบ
ครับในเมืองไทยมีขายใช่ไหมครับ
ที่เป็นใช่ครับที่เป็นแบบเม็ดนะครับแบบที่เป็นเจลนะครับ
ครับ
คุณหมอคิดว่าต้องมีหลักการอะไรบ้างครับที่จะแนะนำผู้ชมทางบ้านครับในการเลือกใช้
คือหลักการผมในการที่จะอยากให้ผู้ป่วยได้รับผลประโยชน์เนี่ยเขาก็ต้องได้สารนั้นเข้าไปจริงๆครับก็คือแบบเจลเนี่ยเป็นของเหลวก็จะดูดซึมได้ดีกว่าแบบเม็ดอยู่แล้วเมื่อเขาได้รับสารนั้นจริงๆเนี่ยผลลัพธ์ก็เกิดขึ้นจริง
แล้วก็ดูดซึมได้เป็นอย่างดีด้วย
ใช่ครับ
ครับก็ทางรายการนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับทุกท่านครับฟูคอยแดนครับก็คือของขวัญจากสวรรค์นะครับที่ธรรมชาติเนี่ยประทานมาให้เรานะครับและโดยเฉพาะเมื่ออยู่ในรูปแบบเจลนะครับที่
ครับ ขอบคุณครับคุณมิติครับ
รสชาติอร่อยนะฮะพกพาง่ายนะครับทานได้ทุกที่นะครับสะดวกทุกที่ทุกเวลานะครับและอูมิคือคำตอบสำหรับสุขภาพของท่านแน่นอนครับ